สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี ได้รับการรับรองมาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยงานที่ให้ความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย สามารถจองคิวออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน EQLand ก่อนเข้ารับการบริการตามวันและเวลาที่ท่านสะดวก หรือสามารถ Walk in มายังสำนักงานที่ดินด้วยตนเอง โดยมีระบบคิวที่ชัดเจน นอกจากนี้เราได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก และพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มีจุดบริการสำหรับบุคคลพิการ มุมถ่ายภาพเช็คอิน และบริการน้ำดื่มสำหรับผู้รับบริการอีกด้วย เพื่อให้ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจสูงสุด เราไปฟังความรู้สึกของหนึ่งในผู้รับบริการในสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีกันค่ะ
ค่ะสะดวกสบายมากเลยค่ะการบริการก็รวดเร็วมากนะคะแล้วก็ตอนเช้านี่ยัง ตกใจอยู่เลยค่ะเพราะว่าที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็ ประทับใจมากทุกครั้งที่มาใช้บริการค่ะ